คนลาวเฮ็ดงานตามใจ หนูชื่อเด็กหญิง เผ็ดไหมลูกเผ็ด เผ็ดไหมลูกเผ็ดไหม จากกาตานะ ขอเสียงไม่ห่างหน่อยนะจ้า เพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> นั่งเต้นก็ได้ จ้า อะไรนะลูก เจ็บนะ กิ๊บเหรอไม่ใช่กิ๊บ ไม่ใช่กิ๊บค่ะ อะไรไม่รู้
หนวดเต็มเลย
อ๋อ
เต็มเลย
มันเจ็บเลยเหรอ นั่งเต้นดินั่งเต้นดิ <laughs> เพลงแม่แอนน่ะนั่งเต้นหน่อย ต้นไม้ก็งามอ่ะ ไม่เอานะลูกนะไม่เอานะคะ ไม่เอานะคะ เอา หล่นแล้วโอ้ยเปียกเลยทราย ปัดด้วย รกหญ้ารกหญ้าให้ย้ายน่ะรกหญ้า นั่นรกต้นหญ้านั่นนั่นนี่นี่เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยรกขึ้นรกขึ้น ของเรารกขึ้น เบิ้งยายเสียเดี๋ยวเบิ้ง ดูดูดูยายทำนะ นั่น นั่นเห็นไหม ขอบคุณค่ะแม่วะ อ้าวคึดอย่างน้อบัน ยืนคึดอย่างน้อบันโอ้ยโอ้ย โอ้ย นู่นไปเอาตุ๊กตาหนูไปหนูตุ๊กตาหนูอยู่นู่น ต้นหญ้าปลูก อึดอึดลงได้ไหมลูก ลงได้ไหมน้องเพชรมา โอ้โอ้โอ้ เออเออเออได้ไหม อุ้ย ได้แล้วจับขึ้นมาเนี่ย เอาขึ้นมาเอาขึ้นตั้งไว้ เอาตั้งโอ้ยเก่งมาก โน่นคันหนึ่งอ่ะ เขายังขาว่าได้ถึงถีบว่าได้เป็น ถีบว่าได้เป็นแต่ว่าขานั่นหลุดคนละขางจะว่าเอาเงือดบ่ ขาถีบอ่ะ คนละขาง อ้าวชนกันเลย จะฝนตก ขึ้นรถน้อยยาก็ได้วะเนี่ย อ้าวพี่พลอยเอาขึ้นลูก พี่พลอย ไข่หยาเนาะพี่น้องมึงนะ ไข่หยา ระวังแทงตาด้วยลูกนี่แทงตา ปึ๊บ แล้วแหลมซะละ น้ำลายเลยและผู้ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตา จริง ไม่เอานะคะ อันนั้นของตาลูก อันนี้ของตานะ แน่ ยายเพิ่งพูดเมื่อกี้นี่ไม่เอา ไม่เอา นี่ของตา วางไว้ข้างล่างไม่ได้หรอก
ป้าดูไหม
จ๋า น้องเดล่ะ โอ้ย อ้ายเด พลอยเด พลอย อยู่ไหนอะลูก พลอยจ๋า พลอยอยู่ไหน พลอย พลอย พี่พลอยไปไหนลูก เอ้า หน้าดำ <laughs> หน้าดำปึ๊ดเลย เฮ้ย <laughs> หน้าดำอ่ะ หน้าหนูไปทำอะไรมา <laughs> สลึงกันอยู่นี่เด้อพี่น้อง โอ้ เบ่งอีกแล้ว <laughs> ไลฟ์สดมาได้เบ่งมานั่น <laughs> เออ เออ ถ้าเบ่งยังงามเลยพี่น้อง เออ <laughs> จ้า ถ้าเบ่ง ออกแล้ว เบ่งเลย เบ่งเลย <laughs> ว่าเสียไปไส <laughs> พลอยท่านได้เบ่ง เพชรท่านได้เบ่งอยู่ เบ่งหรือยังลูก เบ่งยัง เพชรจ๋า เบ่งหรือยังคะ ระวังล้มนะโอ้ล้มล้มล้ม
ตาบุ้งมา
อ๋อจะเอาลงเหรอจะเอาล้มเหรอ อ๋อจะเอาล้ม จะซ่อมรถละ พลอยใส พลอยบุริสาย เพชรบุริสาย จ้าใหญ่ล้างก้นเอานอน
ไม่ด้วย
ฮะ นั่นไง นั่นไง
พี่ชาหน่อยพี่ชาหน่อย
อะไรนะ
ชาหน่อย พี่ชาหน่อย
พูดอะไรไม่รู้
ชาหน่อย
<laughs> นั่นเห็นว่าขนาดเขาบ่เห็นนี่นี่ มุกเจ้าว่ามหันเพาะเพชรเล่นอยู่นี่ บัดนี้ พลอยบ่เห็นนี่ว่าเฮ็ดหยัง กลับมาเอาเฮ็ดใส่รถคันนี้อีกเห็นบ่ นี่แหละคือเขาแฝดแบบเนี้ยสองคนเนี่ย เหมือนเขามีตาเดียวกันน่ะ นี่นี่ว่าสองคนเนี่ยเขาทำอะไรเหมือนกัน ซึ่งไม่ได้มองเห็นเนี่ยเขาจะทำแบบนั้นเลยอีหลี พิซซ่า <laughs> ส่งพิซซ่า <laughs> เอาตังค์ไหมเออ พิซซ่า เอาอะไรลองฟิตฟิตฟิตเลย โดนโดนน้องย่านคนเป็นจ๋า
อาจารย์ รถ
รถอะไรลูกโอ้รถตาดูดฝุ่นเพิ่งเสร็จลูกไม่ต้องเข้าไปหรอก
ตุน
เล่นอยู่ข้างนอกเนี่ยลูก ปาดพลอยเต็มเลย
ต้องมีของขวัญ
<laughs> เออมาแม่ <laughs> มาแม่ไปเลย อ๋อมกินพิซซ่าเหรอคะเออ no no นะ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  เอา no นะ no นะ <laughs> ไม่ไหวแล้วเหนื่อยพี่พลอยเหนื่อยพี่พลอยไปแล้วไปแล้วฟังรถฟังรถแล้ว โอ้ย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  โอ้ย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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปทางนั้นตาล้างอันนั้นอยู่ มาขายพิซซ่าต่อเร็วๆมาขายพิซซ่าต่อเร็วๆอมอะไรอ่ะลูกอมอะไรอยู่ แอะแอะเอาออกเลยเอาออกเอาออกเลยน้องเพชรเอาออก แอะแอะเอาออกลูกเอาออก
ล้างมือแล้วจ้า
ตาทำอะไรตา อันนี้ไงกระเป๋าลูกอ่ะ
โกกิน
<laughs>